ถูกคืนนี้ก่อนนอน หยุดทุกอย่างแล้วฟังให้ดี ชีวิตของคุณกำลังถูกกำหนดอยู่ใน 3 นาทีนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่ปีหน้า แต่คือตอนที่คุณกำลังจะหลับ ถ้าคุณไม่รู้ตัว 3 นาทีนี้จะถูกใช้โดยความกลัว ความกังวล และความจน แต่ถ้าคุณรู้ตัว 3 นาทีนี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งแบบนกอินทรีคนส่วนใหญ่ไม่เคยแพ้เพราะไม่เก่ง แต่แพ้เพราะปล่อยให้จิตหลับไปพร้อมความคิดลบโดยไม่รู้ตัว ก่อนนอน สมองของมนุษย์จะค่อยๆ ลดคลื่นจากความคิดฟุ้งซ่านลงสู่ความลึก และในช่วงนั้นเอง สิ่งที่คุณโฟกัสจะไม่ใช่แค่ความคิด แต่มันจะกลายเป็นคำสั่งที่ส่งตรงไปยังจิตใต้สำนึกโดยไม่มีการกรองใด ๆ ทั้งสิ้น นี่คือเหตุผลที่บางคนตื่นมาโดยไม่มีแรง ไม่มีทิศทาง และรู้สึกว่าชีวิตติดอยู่ที่เดิม ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดอย่างชัดเจน เพราะทุกคืนเขากำลังเขียนโปรแกรมชีวิตซ้ำๆด้วยความกังวลโดยไม่รู้ตัว นกอินทรีไม่เคยหลับแบบปล่อยให้โลกคิดแทนเขา อินทรีจะไม่เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเลื่อนหาความเปรียบเทียบ ไม่เอาเสียงข่าวร้ายไปใส่ในหัวก่อนหลับ อินทรีรู้ว่าช่วงเวลาก่อนหลับคือช่วงที่จิตอ่อนนุ่มที่สุด เหมือนดินที่พร้อมปลูกเมล็ด ถ้าคุณโยนเมล็ดวัชพืชลงไป มันก็จะงอกเป็นวัชพืช ถ้าคุณปลูกเมล็ดแห่งความชัดเจน มันก็จะงอกเป็นทิศทางชีวิต ธรรมะไม่ได้สอนให้หนีโลก แต่สอนให้รู้จังหวะของจิต ช่วงก่อนหลับคือช่วงที่การภาวนาไม่ต้องใช้คำมาก แค่รู้ตัว แค่หายใจ และแค่เลือกว่าจะไม่พกความทุกข์ข้ามคืนก็เพียงพอ คนที่มั่งคั่งอย่างแท้จริง ไม่ใช่คนที่คิดตลอดวัน แต่คือคนที่รู้ว่าจะวางความคิดตอนไหน อินทรีรู้ว่าการพักที่มีคุณภาพคือการเตรียมบินที่แม่นยำ และเมื่อหลับไปพร้อมเจตนาที่ชัดเจน จิตจะไม่ทำงานมั่ว แต่มันจะเริ่มจัดระเบียบชีวิตให้เองโดยที่คุณไม่ต้องฝืนอะไรเลย เมื่อเช้ามาถึงช่วง 3 นาทีแรกหลังตื่นนอนจะเป็นเหมือนประตูอีกบานหนึ่งที่เปิดออกมาสู่วันใหม่ ถ้าคุณรีบหยิบโทรศัพท์ รีบรับพลังของคนอื่น วันนั้นทั้งวันคุณจะวิ่งตามโลก แต่ถ้าคุณหยุดหายใจ รู้ตัวและนิ่งแม้เพียง 3 นาที คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่า วันนี้คุณเป็นคนกำหนดทิศทาง ไม่ใช่เหยื่อของเหตุการณ์ นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยถูกสอนในโรงเรียน ไม่มีใครบอกว่าความมั่งคั่งเริ่มจากการจัดการ 6 นาทีของชีวิตในแต่ละวัน ก่อนนอน 3 นาที หลังตื่น 3 นาที ถ้าคุณยังจัดการ 6 นาทีนี้ไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะขยันแค่ไหน คุณก็จะเหนื่อยวนซ้ำอยู่ที่เดิม อินทรีไม่ได้เก่งกว่าใคร แต่เขาไม่ใช้พลังพร่ำเพรื่อ เขาเลือกนิ่งในเวลาที่ควรนิ่ง และเลือกพุ่งในเวลาที่ควรพุ่ง ความเงียบก่อนนอนและความนิ่งหลังตื่น คือฐานของการตัดสินใจที่แม่นยำ และการตัดสินใจที่แม่นยำคือรากของความมั่งคั่งทั้งหมด ถ้าคืนนี้คุณกำลังจะหลับ อย่าถามว่าคุณยังขาดอะไรในชีวิต แต่ให้ถามว่าคุณกำลังพกอะไรข้ามคืนไปด้วย และถ้าพรุ่งนี้คุณลืมตาขึ้นมา อย่าเพิ่งถามว่าโลกต้องการอะไรจากคุณ แต่ให้ถามว่าชีวิตของคุณกำลังจะบินไปทางไหน เพราะตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ถ้าคุณรู้ตัว คุณจะไม่หลับเหมือนเดิม และคุณจะไม่ตื่นเหมือนเดิมอีกต่อไป คนส่วนใหญ่พยายามหาเงินทั้งวัน แต่ไม่เคยถามตัวเองเลยว่า จิตที่กำลังใช้หาเงินนั้นเป็นจิตแบบไหน ถ้าจิตคุณฟุ้งซ่าน แม้จะได้เงินมาก มันก็จะไหลออกเร็ว ถ้าจิตคุณกลัว แม้จะมีโอกาสดี มันก็จะมองไม่เห็น อินทรีไม่เคยพุ่งลงจับเหยื่อในวันที่ลมปั่นป่วน เพราะเขารู้ว่าความนิ่งมาก่อนความแม่นยำเสมอ ความมั่งคั่งก็เช่นเดียวกัน มันไม่เริ่มจากการทำมาก แต่มันเริ่มจากการคิดให้น้อยลง แต่ชัดขึ้น คนที่จนไม่ใช่คนที่ขาดความพยายาม แต่คือคนที่ใช้พลังชีวิตไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญตลอดทั้งวัน แล้วหวังว่าคืนนี้จะได้พัก แต่สมองไม่เคยได้พักจริง เพราะก่อนนอนยังเอาความกังวลไปกอดไว้แน่น ธรรมะไม่ได้บอกให้คุณเลิกหาเงิน แต่บอกให้คุณรู้ว่าเงินจะมาหาคนที่จิตไม่ไหวไปก่อน อินทรีมองเหยื่อจากที่สูง ไม่ใช่เพราะอยากเท่ แต่เพราะมุมมองที่สูงทำให้ไม่ต้องรีบเลือก ถ้าคุณรีบเกินไป คุณจะคว้าอะไรก็ได้ที่ผ่านหน้า แล้วเรียกมันว่าโอกาส ทั้งที่มันคือกับดักความมั่งคั่งที่แท้จริง ต้องการสายตาที่สงบ ไม่ใช่หัวใจที่หิวโหย ช่วงเวลาก่อนนอนคือเวลาที่คุณควรคืนอำนาจให้ตัวเอง คืนจากความคิดของคนอื่น คืนจากตัวเลขที่ยังไม่ถึง คืนจากความคาดหวังที่ยังไม่เกิด แล้วถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์ว่า วันนี้เราใช้พลังชีวิตไปกับอะไรบ้าง ถ้าคำตอบคือความกังวล คุณกำลังลงทุนผิด ถ้าคำตอบคือความโกรธ คุณกำลังขาดทุนโดยไม่รู้ตัว อินทรีไม่เสียพลังกับเหยื่อที่ไม่ใช่ของเขา เขายอมรอทั้งวันเพื่อการพุ่งเพียงไม่กี่วินาที เพราะเขารู้ว่าความแม่นยำหนึ่งครั้ง มีค่ามากกว่าความพยายามพันครั้งในทิศทางที่ผิด มนุษย์ส่วนใหญ่กลับทำตรงข้าม พยายามทั้งวัน แต่ไม่เคยนิ่งพอจะเห็นว่าทิศทางนั้นใช่หรือไม่ การโฟกัสก่อนนอนจึงไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่มันคือการเลือกว่าจะให้จิตพัก หรือจะให้จิตแบกโลกต่อไปทั้งคืน ถ้าคืนนี้คุณเลือกนิ่งแม้เพียงเล็กน้อย สมองจะเริ่มจัดลำดับใหม่โดยอัตโนมัติ และเมื่อเช้ามาถึง คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าการตัดสินใจบางอย่างง่ายขึ้นโดยไม่ต้องฝืน สิ่งนี้คือฐานของนักลงทุนที่แท้จริง ไม่ใช่สูตรลัด ไม่ใช่เคล็ดลับ แต่คือวินัยทางจิตที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยฝึก เพราะมันดูไม่เร้าใจ แต่มันทรงพลังเงียบๆ เหมือนอินทรีที่ลอยอยู่เหนือพายุ ถ้าคุณยังคิดว่าความมั่งคั่งต้องมาพร้อมความเครียด แสดงว่าคุณยังมองจากพื้น ถ้าคุณเริ่มเข้าใจว่าความสงบคือทรัพย์สินอย่างหนึ่ง แสดงว่าคุณกำลังยกตัวเองขึ้นสู่ระดับที่เงินเริ่มวิ่งเข้ามาหาโดยไม่ต้องไล่จับ และนี่คือจุดที่คนจำนวนมากเริ่มรู้สึกแปลกใจว่าทำไมโอกาสถึงเริ่มโผล่มาในชีวิต ทั้งที่ไม่ได้เร่งอะไรเลย เช้าวันใหม่ไม่ได้เริ่มตอนคุณลืมตา แต่มันเริ่มตั้งแต่วินาทีสุดท้ายก่อนที่คุณจะหลับ ถ้าคืนก่อนคุณนอนพร้อมความกังวล เช้าถัดมาคุณจะตื่นมาพร้อมความเร่งรีบโดยไม่รู้ตัว นี่คือวงจรที่ทำให้คนจำนวนมากทำงานหนัก แต่ไม่เคยรวยขึ้น อินทรีไม่ออกล่าในตอนเช้าด้วยความหิว แต่เขาออกล่าด้วยความพร้อม ความพร้อมนั้นไม่ได้เกิดจากกล้ามเนื้อ แต่มาจากความนิ่งภายใน คืนก่อน มนุษย์ที่ฉลาดด้านการเงินจึงไม่เริ่มวันด้วยการไถหน้าจอ หรือรับอารมณ์ของคนอื่นเข้ามาเป็นอย่างแรก เพราะสิ่งที่คุณรับเข้ามาใน 3 นาทีแรกหลังตื่นนอน จะกำหนดคุณภาพการตัดสินใจทั้งวัน ถ้าคุณเริ่มวันด้วยข่าวร้าย คุณกำลังฝึกสมองให้มองความเสี่ยงมากกว่าโอกาส ถ้าคุณเริ่มวันด้วยการเปรียบเทียบ คุณกำลังสอนสมองให้รู้สึกขาดก่อนจะเริ่มลงมือทำ ความมั่งคั่งไม่ชอบสมองที่รู้สึกขาด เพราะสมองแบบนั้นจะรีบคว้าอะไรก็ได้ที่ดูเหมือนจะช่วยทันที แม้มันจะไม่ยั่งยืน อินทรีไม่กลัวการรอ เพราะเขาเข้าใจว่าการรอที่มีสติคือส่วนหนึ่งของการล่า ในโลกการเงิน การรอที่มีสติคือการไม่กระโดดเข้าไปในดีลที่ยังไม่ชัด คือการไม่ใช้เงินเพื่อกลบความไม่มั่นคงภายใน คือการไม่เร่งพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็นก่อนที่ฐานของตัวเองจะมั่นคงจริง คนที่เริ่มมั่งคั่งมักมีพฤติกรรมคล้ายกัน คือเขาไม่อธิบายมาก ไม่รีบอวด และไม่ใช้พลังไปกับการเถียงโลก เขาเก็บพลังนั้นไว้กับการสังเกตและการตัดสินใจในจังหวะที่ใช่ ช่วงก่อนนอนและหลังตื่นนอนจึงเป็นเหมือนประตูสองบานของชีวิต ถ้าคุณเผลอปล่อยให้ใครก็ได้เดินเข้ามาในประตูนี้ คุณกำลังยกพวงมาลัยชีวิตให้คนอื่นโดยไม่รู้ตัว ธรรมะสอนให้รู้เท่าทันความคิด ไม่ใช่เพื่อหนีโลก แต่เพื่ออยู่ในโลกอย่างไม่ถูกลาก การเงินที่มั่นคงจึงไม่ใช่ผลลัพธ์ของการหาเงินเก่งอย่างเดียว แต่มาจากการไม่ทำลายตัวเองทางอารมณ์ซ้ำๆทุกวัน อินทรีไม่บาดเจ็บ เพราะเขาไม่สู้กับพายุ เขาบินเหนือพายุ นั่นคือความต่างระหว่างคนที่อยู่รอดกับคนที่เติบโต ถ้าคุณเริ่มจัดการ 3 นาทีแรกก่อนนอนและ 3 นาทีแรกหลังตื่นนอนให้สะอาดขึ้น คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่อธิบายยากแต่สัมผัสได้ เช่น การตัดสินใจที่นิ่งขึ้น การใช้เงินที่ไม่หุนหัน การมองโอกาสที่ลึกขึ้น และความมั่นใจที่ไม่ได้มาจากเสียงเชียร์ภายนอก แต่เกิดจากความรู้สึกว่าคุณควบคุมทิศทางชีวิตได้มากขึ้น นี่คือฐานที่คนรวยเงียบๆใช้สร้างอิสรภาพทางการเงิน โดยไม่ต้องวิ่งแข่งกับใคร และเมื่อคุณเริ่มรู้สึกว่าความรีบของโลกไม่สามารถดึงคุณออกจากจังหวะของตัวเองได้อีกต่อไป นั่นแปลว่าคุณกำลังเข้าใกล้ระดับที่อินทรีย์ใช้ชีวิตอยู่มาตลอด โดยไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ คนส่วนใหญ่คิดว่าความมั่งคั่งเกิดจากการทำมากขึ้น แต่ความจริงคือมันเกิดจากการรบกวนน้อยลง ยิ่งคุณปล่อยให้เสียงภายนอกเข้ามาควบคุมอารมณ์และจังหวะชีวิตมากเท่าไหร่ การเงินของคุณก็จะยิ่งผันผวนตามอารมณ์นั้น อินทรีไม่บินตามเสียงนกฝูงอื่น เขาฟังความนิ่งของลมและสัญชาตญาณของตัวเอง นี่คือทักษะที่คนวัยลึกซึ้งเริ่มเข้าใจหลังผ่านความผิดพลาดมามากพอ ธรรมะไม่ได้สอนให้คุณเลิกอยาก แต่สอนให้คุณเห็นว่าอะไรควรอยาก และอะไรคือความอยากที่พาไปสู่ความเหนื่อยซ้ำซาก ในโลกการเงิน คนที่ขาดสติจะใช้เงินเพื่อซื้อความรู้สึกดีชั่วคราว แต่คนที่มีสติจะใช้เงินเพื่อซื้ออิสระในระยะยาว ความต่างนี้ไม่เกี่ยวกับรายได้ แต่มันเกี่ยวกับความสามารถในการทนต่อความไม่สบายใจชั่วคราวได้หรือไม่ ก่อนนอนถ้าคุณฝึกอยู่กับลมหายใจ แทนการอยู่กับหน้าจอ คุณกำลังฝึกสมองให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน และสมองที่อยู่กับปัจจุบันคือสมองที่ตัดสินใจได้แม่นยำ หลังตื่นนอนถ้าคุณเลือกตั้งเจตนาแทนการรับข้อมูล คุณกำลังวางเข็มทิศให้วันนั้น โดยไม่ต้องให้ใครมาบอกว่า คุณควรกลัวอะไร ควรรีบอะไร คนที่มีอิสรภาพทางการเงินมักมีสิ่งหนึ่งเหมือนกัน คือเขาไม่ตื่นตระหนกง่าย เพราะเขารู้ว่าทุกการตื่นตระหนกมีต้นทุน และต้นทุนที่แพงที่สุดคือการตัดสินใจผิดในเวลาที่อารมณ์ไม่นิ่ง อินทรีไม่เปลี่ยนทิศทางเพราะเสียงฟ้าร้อง เขาเปลี่ยนเพราะเห็นเหยื่อชัดขึ้นเท่านั้น ถ้าคุณฝึกความเงียบก่อนนอนและหลังตื่นอย่างสม่ำเสมอ คุณจะเริ่มแยกออกว่า ความคิดไหนคือสัญญาณ และความคิดไหนคือเสียงรบกวน เมื่อคุณแยกได้ คุณจะเริ่มไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร คุณจะไม่รีบโพสต์ ไม่รีบอธิบาย ไม่รีบลงทุนเพราะความกลัวตกขบวน ความมั่งคั่งที่แท้จริง ชอบคนที่เดินช้าแต่เห็นไกล เพราะเขาไม่ต้องแก้ปัญหาซ้ำในเรื่องเดิมๆทุกปี และเมื่อวันหนึ่งคุณสังเกตว่าคุณเริ่มนอนหลับลึกขึ้น ตื่นมาด้วยความนิ่งมากขึ้น และใช้เงินด้วยความเคารพต่อตัวเองมากขึ้น นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลของการฝึกสติในช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่มองข้าม และช่วงเวลานั้นเองที่กลายเป็นความลับเงียบๆของคนที่สร้างความมั่งคั่ง โดยไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องแข่ง และไม่ต้องอธิบาย เมื่อคุณฝึกโฟกัสก่อนนอนและหลังตื่นนอนมาได้ระยะหนึ่ง สิ่งหนึ่งจะค่อยๆ เปลี่ยนโดยที่คุณไม่ต้องพยายาม คือคุณจะเริ่มไม่อยากอธิบายชีวิตของตัวเองให้ใครฟังมากเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะคุณเหนือกว่า แต่เพราะคุณเริ่มรู้ว่าความเข้าใจจากภายในสำคัญกว่าการยอมรับจากภายนอก คนที่เริ่มมั่งคั่งจริง จะเริ่มใช้คำพูดน้อยลง และใช้การกระทำที่แม่นยำมากขึ้น เขาไม่ต้องประกาศเป้าหมาย เพราะเขากำลังเดินอยู่ในเส้นทางนั้นแล้ว ความเงียบในช่วงก่อนนอนจะค่อยๆ ล้างความคิดที่ไม่จำเป็นออกไปทีละชั้น ความเงียบหลังตื่นนอนจะค่อยๆ เติมพลังให้การตัดสินใจในวันนั้นโดยไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องฝืน อินทรีไม่ได้มั่งคั่งเพราะบินสูง แต่เพราะมันรู้ว่าควรนิ่งตอนไหน และควรพุ่งตอนไหน มนุษย์ก็เช่นกัน ช่วงเวลาที่คุณเลือกนิ่ง ในขณะที่โลกเร่งรีบ คือช่วงเวลาที่คุณกำลังสะสมพลังโดยที่ไม่มีใครเห็น และพลังที่ไม่มีใครเห็นนี่แหละ คือพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง คุณจะเริ่มสังเกตว่าคุณไม่ถูกดึงด้วยข่าว ไม่ถูกเขย่าด้วยคำพูด ไม่ถูกเร่งด้วยความสำเร็จของคนอื่น คุณจะเริ่มมีจังหวะของตัวเอง และเมื่อมีจังหวะของตัวเอง คุณจะเริ่มสร้างทรัพย์สินในแบบที่ไม่ทำลายสุขภาพ ไม่ทำลายความสัมพันธ์ และไม่ทำลายใจตัวเอง นี่คือความมั่งคั่งที่เติบโตพร้อมความสงบ ไม่ใช่แทนที่ความสงบ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ เมื่อคุณนิ่งมากพอ คุณจะเริ่มเห็นว่าความเงียบยังมีระดับที่ลึกกว่านี้ และการโฟกัสยังสามารถคมกว่านี้ได้อีก มันไม่ได้จบแค่ก่อนนอนและหลังตื่น แต่มันกำลังจะขยายไปสู่การใช้ชีวิตทั้งวัน แบบที่คุณไม่ต้องใช้พลังไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป และเมื่อถึงจุดนั้นคำถามใหม่จะเกิดขึ้นในใจคุณเองว่า แท้จริงแล้ว อะไรคือสิ่งที่ควรโฟกัสมากที่สุดในชีวิต เพื่อให้ทั้งจิตใจและการเงินเติบโตไปพร้อมกันอย่างยั่งยืน